พวกเรา Deep o sea ครับผมเอกครับนักร้องนำครับ
ผมแม็กครับ percussion ครับ
เอกครับก็โคตรอินดี้โหใครจะเชื่อว่า หนึ่งทศวรรษแล้วนะครับก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับก็สำหรับความรู้สึกของผมก็คือมันเป็นคอนเสิร์ตที่มันโตมากับตัวผมเองด้วยนะครับแล้วก็วัยรุ่นหลายๆคนนะครับก็เรียกว่าอะไรคือเราโตมาด้วยกันกับงานคอนเสิร์ตโคตรอินดี้นะครับก็ มีความผูกพันพอสมควรถึงปีที่เรายังไม่ได้มาเล่นยังไม่ได้ทำวง Deep o sea ก็ก็ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวมาตั้งแต่สมัยยังเป็น เรียกว่าเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะครับเคยเป็นวัยรุ่นกับเขาเหมือนกันก็โอเคครับก็ในเมื่อ ถึงน้ำจะท่วมแต่ว่า เราก็ผ่านวิกฤตนั้นมาได้แล้วก็ตอนแรกก็คิดว่า โอ้จะจัดหรือเปล่าโคตรอินดี้ก็ในที่สุดก็ แข็งแรงมากครับโคตรอินดี้ก็จัดจนได้นะครับ
ก็ดีใจมากครับที่ ได้มีโอกาสมาเล่นปีนี้เป็นปีที่สามของ Deep o sea นะครับที่งานโคตรอินดี้นะฮะเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับงานโคตรอินดี้นะครับเพราะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ผมกล้าการันตีครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของของเขาเลยคืองานงานนี้โคตรอินดี้ก็คือเป็นตัวตนเลยนะครับอ่ะครับแล้วก็งานนี้นะครับอยากจะบอกว่าจะเป็นงานที่ปลอด บุหรี่แล้วก็ปลอดแอลกอฮอล์นะฮะสองอย่าง no smoke no alcohol นะครับนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับต่อวัยรุ่นแล้วก็ เยาวชนนะครับทุกๆคนนะครับ ส่วนรายได้นะครับที่เราได้มานะครับ อ่าค่าบัตรต่างๆทุกอย่างนะครับเราก็จะหัก ปึ๊บไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนั่นเองนะครับที่ตอนนี้ที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเดือดร้อนกันหลายพื้นที่นะฮะเราก็จะสิ่งที่ช่วยเหลือเราก็จะช่วยเหลือกัน ให้เต็มกำลังที่สุดนะครับผมหนึ่งคนนะครับสามารถที่จะช่วยคุณได้อาจจะนิดนึงครับแต่ผมเต็มใจช่วยครับ
ชื่องานว่ากระแสน้ำมันจะแรงกว่ากระแสใจได้ยังไง
ว้า
เออเจอกันที่นี่แล้วกันนะครับสนามม้านางเลิ้งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมกับพวกเราชาวอินดี้ทุกวงนะครับรวมทั้งพวกเรา Deep o sea ด้วยนะครับเจอกันครับ
คนไทยคนฝรั่งอยากไปบนเกาะทุกแห่งทุกคน ก็ตกลงพาไปทุกคน